คุณผู้ชมครับมาพบกับรายการเอามั้ยอัปเดตในสัปดาห์นี้กันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันอาทิตย์ช่วงสายๆแบบนี้นะครับ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะมาอัปเดตสินค้ารวมถึงข่าวสารในแวดวง IT Gadget Digital กัน ในสัปดาห์นี้ครับขอมาพูดถึงเรื่องของ LG กันบ้างดีกว่าเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงงาน CES 2021 ใช่ไหมก็มีการเปิดตัวไม่ว่าจะเป็น Samsung Sony แต่วันนี้ครับขอมาเจาะ LG กันบ้างหน่อยดีกว่า LG มีการเปิดตัว Line Up TV นะครับใหม่ถึง 5 รุ่นด้วยกันได้แก่รุ่น Z1 G1 C1 B1 และ A1 ความพิเศษของปีนี้เนี่ยไฮไลท์เด่นๆเลยเนี่ยเป็นในส่วนของ OLED evo นั่นเองคำว่า evo มาจากคำว่า evolution เป็นการวิวัฒนาการนั่นเอง มีความสว่างไสว เปรียบเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยมากยิ่งขึ้น LG เนี่ยบอกว่าข้างในเนี่ยมีการเพิ่มชั้นต่างๆรวมถึง emissive material นะก็คือวัสดุเปล่งแสงออกมานะครับเพื่อที่ให้จอเนี่ยมีความสว่างมากขึ้น สำหรับทีวีที่รองรับเทคโนโลยีนี้นะครับได้แก่จอ OLED G1 Series
โดย G1 หรือ G1 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นจอเป็นซีรีส์ของจอที่ถูกพัฒนามาจาก GX นะที่เราเรียกกันหรือว่า G10 G10 นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นจอทีวีซีรีส์เดียวนะครับในปัจจุบันนี้ที่รองรับ OLED evo ของ LG ส่วนความสว่างเนี่ยทาง LG ก็บอกว่าสว่างกว่าแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าสว่างขึ้นมาเพิ่มจากเดิมเท่าไหร่
บางทีเนี่ย ในห้องเรามีแสงอาทิตย์หรือแสงไฟส่องมานะครับ ความสว่างของจอเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้เรายังมองเห็นภาพได้ชัดเจนแม้จะอยู่จากระยะไกลนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Perfect Black นะครับ Intense Color Infinite Contrast ที่ดำก็คือดำ
Picture quality by automatically detecting content genre,
สนิทมืดสนิท นะครับสว่างก็สว่างจ้านั่นเอง
scene conditions, and ambient lighting conditions.
ส่วนชิปประมวลผลนะคุณผู้ชมเขาใช้ชิปใหม่ล่าสุดคือ Alpha 9 Generation ที่
The Gen 4 processor also upgrades AI Sound Pro with two major improvements.
4 นะครับ มี AI Processor 4K
First, the ability to upmix audio to a virtual 5.1.2 channels,
รวมถึง AI Picture Pro และ AI Sound Pro นั่นเอง
giving an incredibly immersive surround experience
โอ้โหทุกอย่างเป็น AI หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพและเสียงนอกจากนั้นยังรองรับระบบ
just using the TV.
Dolby Vision IQ และ Dolby Atmos นะครับ โอ้โห LG เขาก็มีการพัฒนาในเรื่องของความสว่างนะอีกหน่อยทีวีเนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยไม่ต้องไป วางไว้นะครับตั้งโต๊ะอย่างเดียวแล้วนะครับอาจจะฝังไว้กับผนังติดไว้กับผนังก็ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาบอกว่ามีแถมตัวยึดผนังมาให้แต่ไม่มีขามาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเขาอยากให้คนใช้เนี่ยเอาไปใช้สนับสนุนการใช้เป็น interior หรือเป็น decoration ตกแต่งบ้านให้มากขึ้นด้วยครับหลายคนกำลังรอ smart glasses นะครับหรือแว่นตาอัจฉริยะนั่นเองนะที่ใช้เทคโนโลยี AR Augmented Reality เนี่ยในการคำนวณต่างๆนะเราจะเห็นภาพรวมถึงภาพท้องถนนรวมถึงสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะคล้ายๆกับเล่นโปเกมอนโกนั่นเองนะคุณผู้ชมก็มีทั้ง Facebook ร่วมมือกับทาง Ray-Ban นะครับรวมถึงในส่วนของ Google นะ Amazon เนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนามาอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนถ้ามีแว่นแล้วก็ย่อมมี Contact Lens นะ Contact Lens เนี่ยนะบางคนบอกว่า มันขนาด มันจะ อาศัยได้อยู่แล้วแต่จะยัดเทคโนโลยีเข้าไปได้ยังไงและจะสวมใส่สบายหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับผม นี่นะครับคุณผู้
Building the world's first AR contact lens is a systems engineering problem,
ชม Contact Lens ที่เขาบอกว่าเป็น Smart Contact Lens เนี่ยนะ เป็นของบริษัท Mojo
and therefore we innovative experience. For example,
ชื่อว่า Mojo Vision Lens
Optics, wireless communication
Mojo Vision Lens เนี่ยคุณผู้ชมสเปคคร่าวๆนะ
all
เขาบอกว่า
the system small,
ทำมาจากไมโครอิเล็กทรอนิกส์คือชิ้น
therefore safe.
ส่วนอิเล็กทรอนิกส์เล็กมากๆระดับไมโคร
We have vetted all of our smart contact
เนี่ยนะ
contact lens platform on the scleral lens.
มี pixel pitch นะเวลาเรามอง
The scleral lens rests on the white part of your eye, and it doesn't touch your cornea.
ภาพเนี่ย เพียงแค่ 1.8 ไมครอนเท่านั้นนะนอกจากนั้นนะความละเอียดเนี่ย 14 kppi ก็คือ
Custom fit each lens to your eye so that it's
14,000 ppi
wear.
pixel per inch นะคือเล็กมากๆแล้วก็
We've also patented a method that maximizes the
มีเขาเรียกว่ามีความละเอียดสูงมากๆคุณผู้ชม
delivered to your eye
นอกจากนั้นนะครับภายในเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวอีกด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆรองรับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
relevant thin biosensor batteries to power the system,
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย
as well as motion sensors to enable the world's eye tracking.
เขาพัฒนา มาให้มองคำแล้วก็มองภาพได้ขึ้นมาในคอนแทคเลนส์เลยอ่ะ
We've also developed an extremely power image sensor
เป็นสีเขียวอยู่แต่ในอนาคตนะครับคุณผู้ชมเขาบอกจะพัฒนาให้เป็นภาพสี
that vision see. At the heart of the Mojo Lens is the world's smallest and densest
ด้วยนะ อันนี้เหมาะกับอะไร เหมาะกับคนที่
dynamic
เดินเดินอยู่นะฮะแล้วหลงทางไปต่างบ้านต่างเมืองใช่ไหมนี่เลยเขาก็เป็นแผนที่ให้เลยว่าเฮ้ย
pixel spacing display 1.8 microns, giving a density of
แยก เจอหัวมุมหน้านะครับ มุมสะพานเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรก็ว่าไป
pixels per crisp
หรือว่าจะเป็นตัวที่
photos and video in a
ให้คุณเนี่ยช่วยอ่านสคริปต์ได้ง่ายขึ้นนะบางทีไม่ต้องอ่าน prompter แล้วอย่างผมจัดรายการแบบนี้
top of the we put
สามารถที่จะมองผ่านตัวเลนส์ได้เลยทำให้
complex micro-optic
มันเนียนมากยิ่งขึ้นเวลา
make out of a single piece of
พูดสุนทรพจน์ต่างๆเนี่ย
This micro-optic focuses light from
smooth มากยิ่งขึ้นนะ ครับ นอกจากนั้นนะครับใน ส่วนของความไวในการตรวจจับสิ่งต่างๆเนี่ย
directly onto the So sometimes we get asked,
เร็วในระดับ millisecond นะ
won't the system block your natural vision?
คือสมมุติคุณผู้ชม เดินไป
And the answer is no. It turns out that display is so small,
ตามท้องถนนใช่ไหม ตาคุณเนี่ยไม่ได้อยู่กับที่ หรอกมีมองซ้าย
close to your eye,
มองขวานะ
your eye essentially looks around The display.
ครับ ตัวเนี้ยเจ้า Contact Lens ตัวเนี้ยจะ
It's the same principle at work in a Casio
ตรวจจับ การเคลื่อนไหวของ ลูกตาคุณนะครับเพื่อให้
product. Our current system delivers a monochrome green image,
ภาพเนี่ยมัน อยู่นิ่งมาก ที่สุดนะครับ
but we're also working on a color display for next generation products.
ไม่กรอกไป ตาม ดวงตา ของคุณ นอกจากนั้นคุณผู้ชม
Hangzhou design
หลายท่านถามว่าจะควบคุมยังไงคือ
network
ใช้รีโมทใช้อะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
For example, accessories
ใช้ตาของคุณนี่แหละนะฮะควบคุมการสั่งงานได้เลยผ่านดวงตา
The accessories
สุดยอดจริงๆนอกจากนั้นยังเชื่อมต่ออย่างที่เห็นนะฮะ
design.
ทั้งสมาร์ทโฟนนะ ฮะ gadget ต่างๆได้เลยสำหรับการใช้งานก็อย่างที่บอกไปนะครับ
What's more
ใช้เป็น GPS ได้นะ turn by turn ก็คือมันบอกคุณทุกๆมุมตึกเลยอะนะครับรวมถึงใช้สคริปต์ได้นะครับ
Send that
แล้วนอกจากนั้นนะเรื่องความ ปลอดภัยสำคัญมากเพราะว่าเขาบอกว่าตัว
all under 10 milliseconds.
เนี้ย
This ensures that the AR content stays still
ไม่ได้ไปรบกวนลูก ตาดำของคุณนะ
in the world, even as you move your eyes.
นอกจากนั้นยังมีความหนาเ
We are often asked,
พียงครึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น
how do you control your eyes are extremely accurate
และที่สำคัญมัน ยัง custom fit นะคืออยู่กับตาคุณนะฮะไม่แบบหลวม
With our built-in tracking
ไปรัด
we believe we can unlock
ไปทำให้มันกรอกไปกรอกมานะบางทีคอนแทคเลนส์ก็ชอบหลุดใช่ไหมบางทีถ้าตาเรา
interface. Just a glance is a systems engineering problem.
ใส่นานๆเนี่ยมันจะเริ่มแห้งใช่ไหม ตัวนี้มีการ
Therefore, we had to innovate in many different ways.
maximize oxygen นะ ให้อากาศถ่ายเท flow ได้มาก
For example, displays,
ขึ้น
optics, wireless communication, sensors, and materials,
นอกจากนั้นคุณผู้ชมตัวนี้ยังไม่รบกวนการทำงาน
all system small,
ในช่วงเวลา ปกติของคุณ
and of course, safe.
นะบางที คุณอาจจะไม่
We embed all of our smart components into a time-tested
ต้องการใช้งานมัน นะ คุณ ก็สามารถมองเป็น ภาพปกติได้เลยนี่ให้ดูภาพนะเป็นดูเนี่ยเหมือนดวงตาเลยคุณผู้ชมดูสิ
platform called Square One.
ให้ทายว่าเป็นอะไรเนี่ยหลายคนนึกว่าไปควักลูกตาใครออกมาไม่ใช่นะนี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยที่ได้รับรางวัลให้ดูความบางของมันไม่ต่างจากคอนแทคเลนส์เลยนะบางที Big Eye นี่ใหญ่กว่าด้วยนะคุณผู้ชมนะแต่ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมีเทคโนโลยียัดเข้าไปข้างในนะ ก็น่าคิดนะคุณผู้ชมใครที่ต้องการนำไป ใช้ในทางที่ดีก็จะทำให้คุณเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะใช้ในทางที่ดีมองสคริปต์ด้วยมองคอมเมนต์เวลาคุณผู้ชมดูไลฟ์สดแล้วคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย ก็เห็นเลยตอบกันได้เลยนะครับแต่ คุณเคยได้ยินไหมสมาร์ทวอทช์สมัยนั้นที่เขาลอกข้อสอบกันอ่ะถ้าเอาโพยข้อสอบมาไว้ในตาเนี่ยนะ น่าคิดเหมือนกันนะแต่อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับทำในสิ่งที่เจริญเจริญดีกว่าคุณผู้ชม ข่าวส่งท้ายวันนี้นะครับหลายคนในช่วงกักตัวเนี่ยนะกิจกรรมที่ทำในบ้านนะก็ออกกำลังกายกันบ้างดูหนังกันบ้างและก็ฟังเพลง สถานที่หนึ่งเลยในบ้านที่ เป็นที่ฟังเพลงชั้นเยี่ยมของคุณเลยไม่ว่าจะร้องเพลงหรือฟังเพลงเนี่ยคืออะไรให้ทาย ห้องน้ำ เป็นสถานที่ที่หลายคนใช้ ปลดทุกข์เป็นสถานที่ที่ทุกคนใช้อาบน้ำและการอาบน้ำเนี่ยหลายคนเนี่ยนะผมเชื่อเลยฟังเพลงนะฮะไม่ว่าจะเป็น Tidal นะ Spotify หรือ JOOX คุณเนี่ยฟังเพลงหรือฟังพอดแคสต์ต่างๆสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นปัญหาสำหรับคนฟังเพลงในห้องน้ำเนี่ยก็คือกลัวช็อตละหนึ่ง นะบางคนก็ต้องไปหาลำโพงกันน้ำมาใช่ไหมสองไม่รู้วางตรงไหนนะและที่สำคัญ3คือเวลาแบตหมดต้องเอาออกไปชาร์จข้างนอกช็อตชาร์จข้างในไม่ได้เดี๋ยวช็อตแน่นอนนะคุณผู้ชม แต่ล่าสุดครับนี่แบรนด์นี้นะครับเขาออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบอาบน้ำไปฟังเพลงไปนะครับก็คือ Shower Power นั่นเอง Shower Power เป็นลำโพงแรงดันน้ำ พูดง่ายๆคือนึกภาพเหมือนเขื่อนนะคุณผู้ชมเขื่อนเนี่ยใช้พลังงานของน้ำใช่ไหมฮะในการที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมา Shower Power ก็เหมือนกันใช้พลังงานของน้ำจากฝักบัวของคุณ <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ ตัวนี้ผลิตโดยบริษัท Ampere นะครับซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ได้รับการสปอนเซอร์ในแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Kickstarter นะครับด้วยเงินต้นทุนเนี่ยที่เขาได้มาคือ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐคือการระดมทุนมาเนี่ยได้ 200,000 ดอลลาร์หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ6ล้านกว่าบาทนะครับ เขาใช้วัสดุที่ประกอบขึ้นมาเนี่ยชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมาจากชิ้นส่วนเหลือใช้ที่เป็นขยะในทะเลในมหาสมุทร นะดูรักโลกดีนะใช้งานสูงสุดได้ถึง20ชั่วโมงนะนอกจากนั้นคุณผู้ชมยังมีทั้งปุ่มในตัวคือฟังจากในตัวได้เลยหรือว่านะครับจะใช้รีโมทก็ได้ถ้าฝักบัวอยู่สูงๆนะครับคือเครื่องนี้ติดยึดได้ทั้งกับตัวฝักบัวของคุณนะหรือว่าถ้า ที่อาบน้ำเนี่ยของคุณฝักบัวบางท่านอยู่ด้านบนเนี่ยมันก็สามารถยึดเกาะได้
This is Shower Power,
ปึ้งเห็นไหม
the hydropower shower speaker.
นอกจาก อาบน้ำแล้วยังได้ฟังเสียงที่แบบ ทำ ให้การอาบน้ำของคุณเนี่
Shower Power
ย
is a waterproof Bluetooth speaker
มีสุนทรี และยัง รักโลกอีก
that installs easily onto your existing shower head.
ด้วย
It's powered by the water from your shower, so you'll never be without your favorite music, podcasts, and audiobooks.
นี่ฮะ การ install นี่ง่ายมากๆนะ แค่ยึดไป
To us,
กับตัวฝักบัวเท่านั้น
using hydropower for a shower speaker just made sense.
เองนะครับ นี่ดูสิ
Flow from your shower reaches the shower head
เหมือนกับ เครื่องปั่นไฟเลย อะคุณผู้ชม
and rotates the internal impeller, which is connected to a mini generator
น้ำเข้ามานะครับแล้วก็น้ำออกไป
charging the battery.
ให้คุณได้อาบนะแล้วยัง
The moment the water starts to flow,
ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วย
Shower Power
สุดยอดจริงๆ
And even when the
ใครสนใจฝักบัวเอ้ยไม่ใช่ใครสนใจ ลำโพงที่ติดกับฝักบัวพลังงานน้ำอันนี้นะสามารถไปต่อคิวรอ pre-order ได้นะฮะทางเว็บไซต์ Indiegogo นะครับผมซึ่งลิงก์จากทาง Kickstarter ของเราอีกทีหนึ่งนะครับและในราคา100 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นหรือประมาณ 3,000 ต้นๆเท่านั้นโดยจะเริ่มทำการจำหน่ายจ่ายแจกเนี่ยในเดือนเมษหรือว่าพฤษภาคมนี้นะคุณผู้ชมก็ใครสนใจเนี่ยไป support เขาไป funding นะเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆเว็บไซต์มีหลายๆที่ที่เขาให้เขาเรียกว่า crowdfunding อ่ะคือให้ทุกคนเนี่ย มาช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไปนะเพราะอีกหน่อยอนาคตเนี่ย สตาร์ทอัพวันนี้อาจจะกลายเป็นเถ้าแก่อาจจะกลายเป็นเจ้าสัวในวันหน้าก็ได้นะครับแต่ได้ดีแล้วอย่าลืมพวกเรานะส่วนผมเนี่ยก็จะมาเล่าข่าวต่างๆนะฮะให้คุณผู้ชมฟังชอบอันไหนเม้นต์กันมาข้างล่างด้วยนะครับถ้าชอบสินค้า IT Gadget นะอยากให้เรามารีวิวอะไรอยากให้เรามาเล่าข่าวอะไรนะครับหรือสินค้าที่เรามีขายบางคนเนี่ยถามว่าใช้งานยังไงนะไม่ว่าจะเป็น Sony Samsung LG Pana นะครับ Sharp นะทุกแบรนด์ชั้นนำเลยรวมถึงลำโพงด้วยนะ B&O ก็มีนะครับ Bose ก็มานะครับ Bowers and Wilkins นะครับ Marantz Amp ต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อมากันได้เลยนะครับในที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับที่ @avvalue นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเอาไหมอัปเดตในสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนะรอติดตามครับสวัสดีครับ